เอาทุกคนตีมิ้มกันดีกว่าครับผม อ้าว
อ๋อ
โอ้ มาช่วยกันตัดได้มั้งกัน
อ่ะ
แหม
อ่ะ
หนึ่งสองฮึบ ติดเป็นควันถุงกลับบ้านครับผมครับ เอาไปฝากเมียครับผม เออทุกคนฟลุกวันนี้ ต่ออะไรเนี่ยทำไมอยู่ในโพรงมะพร้าวครับ โอ้โห เห็นไหมทุกคน ความแม่นระดับ พรานไก่กำลังทำครบอยู่ไปตีผึ้งหน่วยรังบนกอมะพร้าวอะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมกับพรานไก่ออกมาตามหาผึ้งรังหนึ่งครับ สายข่าวแจ้งมาว่ามันกินดอกกระโพดแล้วก็บินมาด้านนี้ครับผม ก็เลยออกมาตามหาดูนะครับเพิ่งจะมาถึงครับนู่นพรานไก่ เดินไปดูด้านนู้นครับ ก็วันนี้ออกสำรวจครับผมก็จะหาทั้งผึ้งทั้งตอแล้วครับหาทุกอย่างเลยเนาะออกสำรวจวางตรงกันกับพรานไก่กับชวนกันออกมาสำรวจอีกแล้วครับ แต่ก็ได้เบาะแสมาด้วยนะครับจาก เอ่อคุณตาครับแก บอกว่ามันกินดอกข้าวโพดอยู่ในดงครับแล้วมันก็บินมาทางนั้นนี่นะครับตั้งแต่สองสามวันก่อน ก็เลยมันลองหาดูครับป่าที่มันเคยอยู่เนี่ยแต่ก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นเบาะแสอะไรเลยครับ แต่ถ้าไม่เห็นตรงนี้ก็จะไปดู เอ่อรังที่เห็นไว้ก็กอมะพร้าวครับรังที่มันตอมไฟนะเราก็จะไปหาดูต่อแถวนั้นด้วยครับผม เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนครับผม หาดูเบาะแสแรกก่อนเนาะ นี่ครับเจ้าเก่าขาประจำเรานี่แหละครับ
สวัสดีครับ
พรานไก่จากช่องไก่คนหากินนะครับผมครับ <laughs> ออกมาสำรวจกันอีกแล้ววันนี้นะครับก็ดูจะเจออะไรมั่งไหมนะครับแต่ก็ว่าจะแวะไปตีผึ้งรังที่เห็นไว้ได้ครับผมครับ เนาะไปเดี๋ยวใหญ่ไม้ครับไม่เห็นครับไม้นี่ ไปอีกจุดหนึ่งเนาะ แวะดูดอกทองอุไรครับในหมู่บ้านครับผมแม่ผึ้งตอมเต็มครับ แต่กลัวจะเป็นรังในหมู่บ้านครับ ช่วงนี้ผึ้งลงในหมู่บ้านเยอะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในบ้านคนครับ นี่นะครับ แต่เผื่อมีฟลุกครับผมก็เลยเลาะๆดูนิดนึงผ่านไก่ประจำการอยู่ด้านนั้นครับ เผื่อมันจะมีแบบประเภทบินออกนอกหมู่บ้านแนวไป <laughs> มีรังอยู่ก็แท่งน้ำมันรังนึงครับผม อยู่บนแท่งน้ำอยู่บนยอดนั่นเลยครับรังนึง อาจจะเป็นตัวที่หากินอยู่นี่ก็ได้ครับ บินเต็มเลยครับดอกทองอุไร ไปกันต่อดีกว่าครับผมเสียเวลาครับ พรานไก่หิวมะม่วงครับ
มา
โชว์ความแม่น
โอ้โหคนหน่อยเหลือเกินแบ่งกันกิน พอคำไหมน่ะ
ทำไมจี เดี๋ยวอยู่แถวนั้นเดี๋ยวทุกคน โชว์ความแม่นครับ
ไม่คืนเอาง่ายกว่า โอ้ว่าคืนเอาดีกว่า
โอ้โห ก็น่าจะโชว์แหม โอ
เออ้
ย
แม่นไหมเหรอ
ไปยิงควันมันดอกฟ้าไปยิงไอ้หน่วยมัน
เออ
โอ้โห เห็นไหมทุกคน ความแม่นระดับ ยิ่งควันครับลูกที่สองแต่ลูกแรกนี่ปอกเปลือกปอกเปลือกลูกแรกปอกเปลือก
โอ้
ลูกที่สองตัดควันชุยเลยครับ แน่นอนแน่นอน มาถึงพื้นที่ที่เราเจอตัวต่อกินดอกมะพร้าวไว้นะครับตั้งแต่วันมาตามผึ้งตอมไฟครับพี่น้อง แต่วันนี้เขามาอีกด้านนึงครับผม เพราะว่ามาค้นพบเส้นทางที่มันไม่ต้องเดินไกลครับแต่ก่อนนู่นป่ายางอยู่ครับผมผมต้องเดินเข้ามานี่ มันไกลที่นี่ผมมาเจอเส้นทางหนึ่งนี่จอดรถไว้นี่เลยแล้วก็เดินเข้ามาครับ มาดูดูครับเพื่อที่เจอสายการบินมัน เดินเลาะเล่นไปเรื่อยครับผมเจอเบาะแสไอ้ก็ ค้นหากันไปสนุกดีครับ ชอบครับผม เพื่อเจอต่อเพื่อเจอ
มือมองฟ้า
เออจนแสบตาหมดแล้ว <laughs> เห็นแต่นก นกก็ยิงไม่ได้ทุกคนเอ้ยมีแต่นกคุ้มครองหมดเลยทุกวันนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนครับ โอ้ทุกคนเมื่อกี้เห็นแม่ต่อบินแวบลงไปแบบนี้ครับ แม่นึง เออเจอเบาะแสแล้วครับผม ฮะ เออหนุ่นทุกคนบินออกไปนู่น เออหนุ่นนู่น
นี่นี่ นี่ออกจากกองมะพร้าว
ฮะ ฟันนะ
สายตาเหี่ยวสายตาเหี่ยว
พันไก่ว่าเห็นบินออกจากกอมะพร้าวมาเอาเปลือกมะพร้าวป่ะ
เออ
มันมาเอาเปลือกมะพร้าวป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเออ
หลัง
ไอ้พี่ทุกคนเจอรังมันเลยอ่ะ เอ้าฟลุกปะนี่นี่เรา มันไม่เห็นบินเป็นสายหรอผ่าน
วันนี้มันไม่ออกหรือเปล่า มันครึมครึมเนี่ย
ไม่ ไม่เห็นบินเลยเนาะ
เมฆมันครึมได้แล้วเนาะ ไง
เออนี่เพิ่งจะเห็นมาเมียหนึ่งนี่ โอ้นั่นบินโอ้ลำลำกันไกลซะ <laughs> ไปยืนอยู่ขวางทางมันบินชนแล้วเด้ เออทุกคนฟลุกมันนี่ ต่ออะไรเนี่ยทำไมอยู่ในโพรงมะพร้าวครับต่อหลุมเลยเนาะ
น่าจะเป็นต่อลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผมแต่มันไม่ออกหากินเลยวันนี้
แม่มันใหญ่ โอ้
โอ้ยบิน ปกติต่อหลุมเนี่ยมันจะบินพลูพลูเลยนะ นี่เราเดินจะมาชนรังมันเอาดีนี่นะ ก็นี่ครับทุกคนเดินมาตามคันนานี่ไหมพวกผมไหม ปกติโอ้ยมันจะต้องบินเขาเราแย่งเราแย่งนี่ผมเห็นมีแม่เดียวบินมาแย่งก็เลยสงสัยก็เลยเดินมานี่ มาชนเอารังมันพอดีเลยนี่ อู้ฟุกฟุกฟุก เอรังมิมที่เห็นไว้นี่ยังอยู่ไหมเนาะโอ้อยู่ครับ เราจะเอามิมด้วยนะครับ วันนั้นที่มาสำรวจเห็นผึ้งมิมไว้ได้ครับ วันนี้เอาเอาอุปกรณ์มาละนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุยกันเลยวันนี้ แล้วก็หาต่อรังด้วยครับ อีกสักหน่อยก็ไปตีผึ้งหลวงเลยครับผม เอาหมดครับวันนี้
เร็ว ออกคนนู้น
มาทุกคนตีมิ้มกันดีกว่าครับผม เอาละครับจะดูว่ามีน้ำไหมนะครับ
มีน้ำไหมน้ำมี
อาพันไก่โหน
เต็มเลยน้ำพี่
น้ำไม่บอ
นั่น
<laughs> ตักมาจะขันด้วยกัน <laughs> อ๋อจะลงลวงใส่หัวผมด้วยนี่
ฮะ
มีน้ำไหมพัน
ไม่รู้มอง
ก็แต่ลังนากินแฮะ ลังนากินขอครับผม
เห็นดอก
อ๋อ
อ๋อ
โอ
เอ้อ
มาช่วยกันตัดได้มั้งกัน
อ่ะ
แม่
อ่ะ
<laughs> โอ้ตัดก่อนดูอีก เอ่อทางไหน เอายังเอายัง
เอา
เอาจับพีด <laughs> หนึ่งซองฮึบ
จับผิด
มีไหมมีน้ำไหม
อืม
ไหนดูหน่อย โอ้พอได้เล็มนะครับส่วนรังโอเคอยู่ ครับผมอ่ะติดเป็นควันถุงกลับบ้านครับผมครับ <laughs> เอาไปฝากเมียครับผม ดูชัดๆกันอีกทีรังโอเคอยู่นะ แล้วก็มีน้ำมีน้ำหวานอยู่ด้วยเนาะดอกมะพร้าวครับ
นี่ พอมีอยู่
มีอยู่ครับมีอยู่โอเคไปกันต่อครับ พรานไก่กำลังทำครบจะไปตีผึ้งหน่อยรังบนกอมะพร้าวอะครับ ผึ้งตอมไฟเรานะครับ พรานไก่ก็ถ่ายคลิปด้วยครับรังนี้ผมจะไม่ถ่ายครับผมครับผมจะไปอยู่ไกลๆนู่น ให้พรานไก่ลุยเดี่ยวคนเดียว
ครับผม
ไปดูได้ในช่องไก่คนหากินครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ <laughs> เอาละทุกคนพรานไก่ลุยแล้วครับ เผื่อท่านใดยังไม่ได้เห็นรังผึ้งครับผม เป็นผึ้งรังเล็กๆครับ ใหญ่กว่ามิ้มนิดนึง อยู่บนยอดมะพร้าวครับผม
น้ำตุบตูม
นู่นนะครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าวครับผม ผึ้งรังนี้ตอมไฟรถเราครับเราก็เลยมาตามหาเจอนะครับผมทำคลิปไว้อยู่กับผม พรานไก่จะลุยเลยครับเดี๋ยว ก็ผมหนีก่อนนะครับ ถึงจะเป็นผึ้งรังเล็กแต่แม่มันก็เยอะมันกันนะครับ <laughs> ให้พรานไก่ลุยคนเดียวครับผม ดูได้ในคลิปพรานไก่เลยครับผมไก่คนหากินครับ แบ่งคลิปกันครับผม ช่วยติดตามพรานไก่ด้วยครับผมครับทีมงานเดียวกันเนาะ ช่วยสนับสนุนเราทั้งสองคนเลยครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับ นู่นครับทุกคนกอมะพร้าวกอที่สามครับ ควันโฮมอยู่นู่นครับ เอาละครับเห็นตัวพานไก่ผ่านพ้นยอดอ้อยมาครับ ครับ <laughs> โอ้ใจเอาจริงพานไก่ นั่นแหละครับลมควันละ พานไก่ลงมาแล้วครับทุกคน เสียงว่าขึ้นสองรอบนี่
ต้องหรอก
<laughs> ไปดูได้ในคลิปพานไก่นะครับโอ้ยังมัน <laughs> ลมฝนก็มาครับนู่น เดี๋ยวทำเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะออกจากป่ากันแล้วครับต้นไม้ใหญ่ๆมันเยอะครับเสียวครับตรงนี้
ก็ได้รับ ต่อสามรอบแล้ว
ครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูในคลิปพานไก่ด้วยครับตอนตีครับผม
แห่แห่เต็มเลย
ครับทุกคนคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้แหละครับเพราะว่าฝนไล่แล้วครับผมผมต้องกลับบ้านเลยนะครับผมครับก็เดี๋ยวเจอเบาะแสต่อรังอีกจุดหนึ่งเดี๋ยววันหลังค่อยมาตามกันครับวันนี้ก็ได้แค่เจอต่อหลุมแล้วก็ได้มิ้มรังนึงแล้วก็ได้ผึ้งหลวงรังนึงครับในคลิปพานไก่นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมผมและพานไก่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ปิดคลิปแบบรีบๆกับทุกคนฝนมาแล้วย่อยมิดแล้ว <laughs> นะครับไปไป เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนฝากทั้งสองช่องเลยครับ ไก่คนหากินและชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งครับ <laughs> รีบครับ